กับสบายดีสบายดีเอฟซีกทานที่เขาเบิ่งเขาสม้มส่องปลาเมาสบายดีย่าไก่ไก่เพลนไก่เพลนบ้านเฮาคลิปนี้ปลาเมากับเกียมกับเขาเนาะมือีนสี่เฮ็ดเมนูอยู่สองอย่างสีลาบซีเนาะราคาขอ,อาไว้แล้วอยู่ข้างในให้มันเย็นซะก,ก่อนจะสิปรุงเนาะ้วก็ สีเห็ดกินไปพร้อมแลวกสีแจ้งข่าวดีก่อนเนาะแจ้งข่าวดีก่อนอ้ยลืมลืมข้าวลืมข้าวลืมข้าวตื่นเต้นดีใจแหงมีข่าวดีเนาะเลยทางฝั่งไทยฝากเงินมาให้ป้าเมาพอที่ซื้อข้าวกินเนาะซื้ออาหารกินเถอะ เราไปนำแล้วก็สีเห็ดไปนำเนาะสีหายกับเขาไปนำใส่นนอตะลิวเื้ยทั้งฝั่งไทยเป็นฝากเงินมาจำนวนหนึ่งพันบาทหายเบาที่หาร้อยปราเมาหาร้อยเป็นแลเนาะป้เมาก็บริว่าไล่ละเอียดซื้ออื้ฟังมันจะหักค่าทำเนียมบัญชีคัาเจ้าเนาะชาวบาทพันบาทนี่หักชาวบาทก็เลืออยู่เก้าร้อย แปดสิบบาทกสิปันกันคนละเท่าไดรปันคนละเท่าไหร่ปันคนละครึ่งฝากให้คนละหาแล้วไอเดอเพื่อนบ้างขอบคุณขอบคุณเืลายลายเอ้อกับพอดีเลยพอได้อันหาอันแม่เบาที่เนาะแล้วก็เอื่ยเพื่อนมาลกะหา พอดีสีไหวให้การลูกก้าแล้วก็ใส่ายเนี่ยเนาะสีใส่ายให้เป็นประโยชน์ที่สุดหาลอยหาลอยบาทกับกัเป็นประโยชน์ไลยเนาะถ้าใส่ให้เป็นประโยชน์กับซีไว้ซื้อกับเขาซื้อของกินนั่นแหละแต่สีแบ่งใส่อะไรเนาะใส่ยังก็ใส่แต่ว่าตอนนี้ต้อง ซื้อกับข่าวซื้อของกินที่สิต้องกินนั่นแหละแล้วก็จ่ายคานพอดีได้ใสยเหือใส่ยแห้งนะเนาะลูกกาเมื่อนนี้มีเอื่อยเบาที่แล้วก็นเ่บเบาที่ก็ขอบุญขอบคุณเอื่อยลลายเด้อเนาะทีนมีตาประเมาประเบาทีา่ กะข้อให้บุญหักซาเอื ulk, ่อยมีสุขภาพแข็งแรงเผื่ระสงค์ออกงามเผื่อกะโบกคยฝากมาจะเถอดอกครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่ปลาเมาได้หับจากเพิ่นบุญลายใส่เงาลายเนาะปลาเมากระไดน้ำมุกน้ำใจของเพิ่นอันขอให้เอื่อยลำไปด้วยกับเก่าเรื่อยเด้อ ขอให้บุญหักซาให้มีตะความสุกกายสุกใจย,ยิ่งยิ่งขึ้นเอยเดยอปๆพเมากระิีเอาไปหายเบาที่อยู่หน้าเนาะอันนี้เ่าแจ้งอันบัวขอคิพไว้ว่ามีตาวดีเนาะอยากแจ้งจะได้จะต,ตื่นมาพัวเละแต่พอเมาไปเบิ่งอัน,นก่อนยันบุกมีคนมาลกกาหาย ครับเขามาเห็ดกับเขาเมค้าผ้าเห็ดเด้ออันนี้ตำเลยเอาใส่อันทงไวน้นี่มันสีบุค่ายเครื่องมันสีบุเมนลมเอ่อเห็ดใส่เดี๋ยวเราก็หัป่ปากทงไว้มันสีแส็งคือเก่าเมข้าผ้าเห็ดตกใจเมข้าน้องเมข้าอันนี้สลัดอีลี่ได้ เงินก็ได้หาไปทีเห็บหอยเดือยเด้อติดตามชมเนาะตามคลิปจิเอาไปเหมาะใคบาทีจะปรุงอาหารอีก็เด้อหลับสีนหลับซีนปรุงเห็บหอยแล้วเนาะหอมหอยลงไปหอ,หอมกะหอมกะฮะกระโปรงปลูกยากเนาะหนาแหลกนีน่พักหอมเปาะนานขึ้นนานขึ้นพักแผวพักนานงามงามบิดหอมเปาะบุกขึ้นเลย หอมบัวกัใส่หัวมนะันเอาเหลวไปตีเหยบหอยเนาะลาบหลาบสินแล้วก็ตำหมักหุ้งสองอย่างเก็บพักไปให้อานำก็บพักเพื่นเชีวไปลวกกินกับะปะุกมาซะเตรียมเหยบหอยตอนนี้กาสิเดินทางเนาะ ขับหลดเมื่อน้าอะไรพล่นเนาะไปพบไปเพาะกันอยู่หน้าเดอ้อพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณนำเอฟซทุกท่านที่กระเบื้งเขาส้มแล้วก็ติดตามตลอดมาพิเศษเนาะคลิปนี้ก็คือเอื้อยทั้งฝั่งไทยเนาะที่เมตตาประเมากระเบาที่บุญหักษาเดอ้อเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขกายสุขใจเบิดขอบครัวของเอื่อยพบแต่ความพาสุขความจเจริญลุกเรืองสาธุเนาะ มาถึงนาแล้วสวัสดีคหรอพี่น้องลถก้ามือ่อรถกาประเมาเอากับเป๋าไว้อยู่เทียงนาแล,ล้วก็ลงมาให้น้าเมื่อนี้ลอยมาหลาักลกอยู่ห่มพดอดอาอืมเลื่อ <c oughs> มหัวพี่น้องเลื่อนเงินประเมา ลืมหมูขึ้นไ่ลืมหมูขึ้นเนี่ยมันหนาวแห้งนะฝนตกกรอบ <c oughs> ไหวคาหลดอยู่ได้ได้จ้อได้กันหม่มเลยลืมเลย <c oughs> คอยว่าห้อนๆแบบดิบมือแรงยันตกอีกอยู่ว่าอยู่มาหอดมาถึงเหล็กกัสีขอที่จะมีข่าวดีใด สอ,อ,องแถวเมื่อหน้าว่าสันวานนี่นมีเอื้อยมีเอื้อยทั้งฝั่งไทยฝากเงินมาหาย<อ>ไปซื้อกับเขากับปลากินเหมือนว่าจะขอขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยทั้งฝั่งไทยก็ <c oughs> เพนนิ่มเงินมาเงนมันเงินห้ร่ำรวยเงินทองเมื่อหน่ะถึงรถตลีถุกถุกด,ดัวเด้อเพิ่มเงินมาไห้กัน <laughs> ะนะยากเพิ่มเลรีห้อยรือบ่อ่ะหู แค่ผูกแค่ผูกเบิกสีมอะไหกับโบรายดอกักเอืออยากให้พันว่ะพันผากมาพันหนึ่งผักมาพันหนึ่งมาให้คอยดีเจ้านี่คนละครึ่งมาสเอาโอเคมอบให้แล้วก็ขอขอบคุณลายดอเอือยทั้งฝั่งไทยเพ่นเนาะ บาที่นี่กับผมไม่ยังไลยไม่แต่ขอให้เปิดอหยิหมันคันเงินให้ยูดไม่แหง้งรำรวยเงินทองไม่น่าเด้อเ้อยเป็นกระดาษ <c oughs> บาทีก็ได้หับเป็นทีเห็บห้อยบันนี้กับสิพาส้มบรรยากาศทองหอบเนาะบรรยากาศตอนตอนไก้เทียงแล้วละ่ะหลังจากเทียนถ่ายคลิปวิดีโอแล้วป้าเหมากับสีลลกคือกัน เบิ่งว่าขั้นบวายประเมากักษียุดอันนี้ก็เจ็บอยู่เจ็บเจ็บออกห่อนแสบหักกะลงุงหนามเบิ่งเผื่อมันเย็น,นเนาะเผื่อมันแต่ก็อย่าให้ตีนเปียกนะครับถามมันเปื้อนต้นนี้บวไฮตีนเปียกก็คือใส่กระบุดหมายมันกระเปียกนะเละลุงหนามนี่นกะใส่กระบุดประเมากระบุดจะกระบ,บุดมันเป็นอะไรมันจะว่ามันสุ่มมันเปียกคือก้าวเหือออก ถ้าามันธรรมดากระบกเป็นยังบบกัดไม่แม่ห็นถ้าพ่อมาลงมันก็สืนานแห้งมันจะโบแหงเลยนะมันสะโบแหงเลยลงใส่กระโบต์นะโบเป็นยังขู่มือก็ใส่เกือบุดทะเลมันหักเปียกเกือบุดหัวบ่มันคือลอยท่อยแท้ว่ะเกือบขู่นะมันบบเห็นเป็นยังดีดีมันหักลายปีล่ะหลายปีมันหัวล่ะก็เลยถิ่ม ซื้อหาก็ซื้อคู่นี่นะคอยว่าน้ามันคือเขาได้แต่ว่าเขาเขาได้ทุกมือมันก็เบบลยเป็นยังเป็นมือตกตกน้มามันอะไรหน้าดำหน้าน้ำปูนน,ะน,น้ำพุ้ยนะแม่บึ่งชมคลิปนี้และก็สิขอจบไว้สำนีกก่อนเด้อขออวยใจให้พรเอฟซีทุกท่าน ที่เขาเบิงเขาส้มเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงลำรวยลำรวยมังมีสีสุขเบอ่งผู้นี้นะมาจองห่มอยู่คนเดียวเอาไว้หายในเดือหม่มนะครับผมเฮ้ยๆๆๆสิจงไว้อยู่ตอนแรกอือสิจงหายไว้ <c oughs> ไตอนแรก มาทั้งพี่สบายดีได้จักหมัดแล้วสบายดีได้จักหมัดเลยแม่บาเจ้านะเดจ้าวเด้าหกซิฟเลยบาไวอีรีย,ยันแม่บูธเห็ดเ<ะ>บิดตาอยู่เมือนนีโโ่โอ้ย <laughs> <laughs> ก็ได้มสู่แม่บ่แอได้แล้วผู้นี้สู่แม่บอได้แม่ไวกลัวแม่ต้องลกหมัดเลยมันไวแม่ละแม่เราได้หกซิบเลยมมากับสีลงเอาไปเสหน้ามึงกูตีนี่เผื่อมันเศร้าออกห่อนมันคือโผแท่ออกห่อนวิอยู่ พอกันทิพหนาด้วพี่น้องเด้อสบายดีขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ